สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารและผู้เข้าร่วมทุกท่าน วันนี้เราจะมานำเสนอระบบส่งข้อมูลการรับวางบิลและใบเสร็จรับเงิน ซึ่งเป็นโครงการที่พัฒนาขึ้นสำหรับผู้เช่าโครงการ Thyme Bangna เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ โดยเราใช้โปรแกรม Canva เอ ไอ ในการเขียนโค้ดสร้างหน้า ยู ไอ ค่ะ เริ่มจากวาง prompt ที่เราเขียนเพื่อให้ เอ ไอ ประมวลผลข้อมูลที่ต้องการแสดงหน้า ยู ไอ รอสักครู่ระบบอยู่ระหว่างประมวลผลข้อมูลในการเขียนโค้ดค่ะ เมื่อ เอ ไอ เขียนโค้ดเสร็จเราก็จะได้หน้า ยู ไอ เพื่อใช้สำหรับกรอกข้อมูลค่ะ นี่คือตัวอย่างการกรอกข้อมูลหน้า ยู ไอ ค่ะ ส่วนนี้คือตัวอย่างที่มีกรอกข้อมูลผ่านหน้า ยู ไอ เข้ามาเพื่อเก็บข้อมูลที่ลูกค้าส่งมาอัตโนมัติผ่านระบบ Google Sheet ที่สร้างไว้ค่ะ เมื่อลูกค้ากรอกข้อมูลหน้า ยู ไอ เสร็จจะมีอีเมลแจ้งเตือนผู้ดูแลระบบให้ทราบค่ะ เป้าหมายและใครได้ประโยชน์ ระบบนี้มีเป้าหมายหลัก สาม ข้อ คือ หนึ่ง ส่งข้อมูลเร็วขึ้นช่วยให้ผู้เช่าส่งข้อมูลได้รวดเร็วผ่าน คิว อาร์ Code และช่องทางออนไลน์อื่นๆ สอง ลดการป้อนข้อมูลด้วยมือ ลดข้อผิดพลาดและเพิ่มความน่าเชื่อถือของข้อมูล สาม ความสะดวกสบายผู้เช่าสามารถเข้าถึงระบบได้ทุกที่ทุกเวลา ผู้ได้รับประโยชน์คือผู้เช่าที่ส่งข้อมูลและฝ่ายบัญชีต่อการเงินที่นำข้อมูลไปประมวลผลต่อค่ะ การใช้ เอ ไอ ในกระบวนการทำงาน เราใช้ เอ ไอ เพื่อให้ระบบทำงานอย่างชาญฉลาดใน สาม ด้านหลักๆ หนึ่ง ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล เอ ไอ จะทำการตรวจสอบความถูกต้องของรูปแบบข้อมูลและผลรวม รวมถึงตัวเลขภาษี เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลมีความถูกต้อง สอง จัดการเอกสาร ใช้เทคโนโลยี โอ ซี อาร์ เพื่อดึงข้อมูลสำคัญจากไฟล์เอกสาร ทำให้กระบวนการตรวจสอบรวดเร็วและแม่นยำ สาม การตรวจสอบโดยมนุษย์ พนักงานบัญชีจะเข้ามาตรวจสอบและยืนยันข้อมูลสุดท้ายก่อนนำเข้าระบบ เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผลประโยชน์ต่อองค์กร ประโยชน์ที่องค์กรจะได้รับแบ่งเป็น สาม ส่วนชัดเจนค่ะ หนึ่ง เวลาลดรอบการทำเอกสารลงได้ถึง สองถึงสาม วัน สอง คุณภาพ ลดข้อผิดพลาดจากการกรอกข้อมูลด้วยมือ และเพิ่มความถูกต้องของข้อมูล สาม ค่าใช้จ่าย ประหยัดทั้งค่าพิมพ์เอกสารและค่าใช้จ่ายในการจัดส่งเอกสารต่างๆ ค่ะ ผลงานและแผนยกระดับต่อ เราได้สร้างแบบฟอร์มและ คิว อาร์ Code ที่พร้อมใช้งานแล้ว การยกระดับในขั้นต่อไป คือการนำข้อมูลที่ได้เชื่อมต่อกับระบบ อี อาร์ พี และระบบการชำระเงินอัตโนมัติ เพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างครบวงจรมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ